สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด วันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะพามาดูรถยนต์แนะนำอีกหนึ่งคันครับเป็นยี่ห้อนิสสันครับ X-Trail เครื่องยนต์ 2.0 เบนซิน 4 wheel นะครับเกียร์ออโต้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Nissan X-Trail ครับเครื่องยนต์ 2.0 เบนซิน 4 wheel นะครับเกียร์ออโต้นะ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีบรอนซ์เงิน นี่ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ X-Trail 2.0 4 wheel ครับ สีบรอนซ์เงิน รอบๆคันนะครับโดยรวมนะไม่มี ต้องเก็บงานนะครับ ไม่มีต้องเก็บงานนะรถสวยอยู่ครับภายนอกนะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับเราทำการ ลอกออกให้นะครับแก้ไขให้ครับ ก่อนส่งมอบ เลขไมล์นะครับ 125,129 กิโลเมตรครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับ เกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อัตโนมัติครับ ระบบแอร์นะครับปรับเป็น ออโต้ได้นะครับ วิทยุครับผม ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำครับ นี่ ตรงคอนโซลกลางนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน การขับเคลื่อนนะครับ 4 wheel 4 wheel drive ครับ 2 wheel drive นะฮะ เบาะหนังครับสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าครับคู่หน้านะครับนี่ คู่หน้านะ นี่กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าครับพับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกครับกระจกบานสไลด์ข้างนะครับออโต้ฝั่งคนขับ ด้านในนะครับแถว2นะ เบาะหนังครับสีดำ แอร์ตอนหลังครับนี่ เพดาน นะครับ ยังสะอาดอยู่นะครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะแถว3นะครับนี่ เบาะแถว3นะครับก็เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆนะครับ สามารถนั่งได้ครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะครับ รถยนต์นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเมื่อมีการซื้อขายแล้วนะครับ เราทำความสะอาดให้ทั้งภายในและภายนอกรวมถึงห้องเครื่องด้วยนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้านะครับยังไม่มีรอยแกะนะยังไม่มีรอยขยับนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แผ่นเพจครับ คาน เดิมๆนะครับ เดิมๆครับเครื่องยนต์เสียงปกติ รถยังไม่มีชนหนักนะครับ ด้านหลัง นี่ฝาท้ายนะครับเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ตัวน็อตฝาท้าย นะขอดูทั้งสองฝั่ง น็อตฝาท้ายเหมือนจะมีรอย ขยับอยู่นะครับ แต่ก็เท่าที่ดูนะครับ ไม่น่าจะชนหนักนะครับ น่าจะเป็นการเก็บสีที่ฝาท้ายนะครับ กล้องถอยครับ รถยนต์เป็นปี 2018 นะครับ จดทะเบียน 2561 ครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เบนซินครับ 144 แรงม้า เจ้าของลำดับที่ 1 ครับ X-Trail ครับ ปี 2018 เครื่องยนต์ 2.0V เกียร์ออโต้ครับ นี่ สำหรับลูกค้านะครับที่ ไม่สบายใจนะครับว่าน็อตมีการขยับนะครับ เดี๋ยวผม เรียกเจ้าหน้าที่ inspection เข้ามาตรวจสอบให้ทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ประมาณนี้ครับ ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับตัว Nissan X-Trail นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 เบนซินรุ่น V เกียร์ออโต้นะครับ เป็น 4 wheel drive ด้วยนะ ราคานะครับตั้งอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0835496696 นะครับ ติดต่อเซลปิ๊กนะ ลูกค้าที่ต้องการอยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับ รถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ เส้นถนนเทพารักษ์ครับติดกับข้างธนาคารกรุงเทพนะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สบายใจนะครับ ที่ว่า น็อตมีรอยขยับนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเรียกเจ้าหน้าที่ inspection นะครับ เข้ามาตรวจสอบ พร้อมออกใบเซอร์ให้อีกครั้งนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ